แน่นอนเลยครับไม่ได้เลยฮะเพราะอย่าลืมเหล็กกับน้ำก็อย่างที่ว่าแหละครับไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเป็นสนิมบ้างอย่างนู่นนี่เนาะค่ะ
นะฮะ ครับ ใช่ นะฮะ
แล้วเห็นว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้แต่กับ รถที่เป็นเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดา
เกีย ร์ธรรมดาอย่างเดียวนะฮะจะเอาไปใช้เป็นเกียร์ออโต้ไม่ได้ถ้าพูดถึงเกียร์ออโต้ผมก็มีตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับอันนั้นใช้สำหรับเกียร์ออโต้โดยเฉพาะขอโทษนะช่วยหยิบให้ตัวไม่ใช่ตัวใหญ่กระปุกสีฟ้าสีแดง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ เป็นตัวนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ อ่า
ครับเป็นตัวนี้เลยครับ รหัสเขาก็คือ TZ1 นะครับ อีกไม่นานพวกเราก็คงได้ใช้กันนะฮะตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับกำลังรออนุมัติอยู่นะครับ
ค่ะ อันนี้คือใช้สำหรับเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ทั่วไปเลยรถทั่วไปเวลานี้เป็นเกียร์ออโต้หมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมทดลองมาก็อย่างที่บอกให้รู้ว่าเติมไปแล้วเนี่ยจะเข้าเกียร์หรือปลดเกียร์นี้มันนิ่งหมดเลยเครื่องเห็นแต่เข็มวัดรอบมันกระดิกกระดิกเท่านั้นเองนะแล้วพอเราออกรถไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกียร์เข้า1 2 3 4เราไม่รู้เรื่องเลยมันเข้าแบบนิ่มๆไปเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เวลาเราติดสมมติว่าพอจอดไฟแดงเนี่ยเราก็เกียร์มันอัดแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ส่วนมากมันก็จะปลดให้มาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะไม่แต่อย่างเกียร์ออโต้บางทีอย่างที่เคยเจอประสบการณ์จริงนะคะ
ครับ อืม
คือบางทีเราเข้าเกียร์ N หรือว่าเกียร์ที่เรารถติดไฟแดงอยู่เนี่ย
อ่า ใช่
มันจะสั่น
เออใช่
เป็นเพราะอะไรคะอันนี้
ไอ้ที่สั่นเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุ
ค่ะ
นะครับ คือจริงๆอ่ะ มันต้องดูกันฮะเรื่องสั่นนี่มันหลายสาเหตุอย่างน้อย
ค่ะ
เกี่ยวกับยางแท่นเครื่องอะไรพวกนี้ก็เป็นมีส่วนด้วยนะหลายสาเหตุที่สั่นนะฮะถ้าเข้าเกียร์ถ้าเข้าว่างแล้วสั่นนี่
อืม ค่ะ ค่ะ เกียร์ว่างอยู่
มันต้องดูนะอันนี้บอกแน่นอนไม่ได้
ค่ะ
ครับต้
มีเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ
องพวกช่างก็ต้องดูใช่ถูกต้องครับนะฮะ
ค่ะ และอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นว่าทำไมลักษณะขวดมันใหญ่กว่าตัวที่ใช้เกียร์ธรรมดาคะ
อ๋ออันนี้ก็คือ ธรรมดาเนี่ยเกียร์ออโต้น่ะโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้น้ำมันเยอะนะ
ค่ะ
5-6 ลิตรอะประมาณน่ะ
อ๋อคือปริมาณน้ำมันเกียร์จะเยอะกว่าเกียร์แมนนวล
น้ำมันเกียร์เยอะใช่ใช่ ใช่ใช่ใช้เยอะเพราะงั้นห้องเขาก็ใหญ่มาเราก็ต้องใช้เยอะหน่อยแต่อันนี้ก็คือ300ซีซีเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะถ้าเทียบกับตัวนั้นเท่าไหร่คะ
อ่ะไม่ อ๋อเอาอันนี้มันคนละสูตรกันเลย
อืม
คนละอย่างกันมันเทียบกันไม่ได้
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้น้อยกว่านะครับปริมาณน้อยกว่าแต่ตัวนี้ทำงานกันคนละอย่างเลยคนละเรื่องเลย
ค่ะและอย่างตัวเกียร์ออโต้เนี่ยคือใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วคือมันจะช่วยยังไงได้บ้างคะคุณติง
นะ ก็อย่างที่บอกแหละทำให้เราเข้าเกียร์รถนิ่มขึ้น
ค่ะ
ยืดอายุของคลัตช์
ค่ะ
เกียร์ออโต้ก็มีคลัตช์นะครับ
มีได้เหรอคะ
มีด้วยครับมีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ยืดอายุของคลัตช์แล้วก็ไม่ทำให้ความร้อนสูงมากเกินไปก็เหมือนกันกับตัวเกียร์ธรรมดานะครับนะแล้วก็เรื่องนิ่มนวลนี้แน่นอนเลยเห็นชัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นว่าวันนี้คุณติ่งมีการทดลองที่จะมาโชว์ให้กับเราและท่านผู้ชมทางบ้านดูด้วย
อ๋อใช่ ใช่ผมอยากจะสาธิตไอตัว GZ1 ให้ดูนะครับนะฮะก็
ค่ะ
มีอุปกรณ์มาให้ดูนิดนึงนะครับ
ตัวนี้จะเป็นสาธิตของตัวน้ำมันเกียร์
GZ1 เกีย
GZ1
ร์ธรรมดานะครับนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปในท้องตลาด JL5 นะครับที่สูตรที่เกรดดีที่สุดใสมากเลยใสที่สุด
ค่ะ อันนี้คือดีที่สุดในท้องตลาดแล้วค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวนี้กัน
ค่ะ
ถ้าเกรดต่ำกว่านี้สีมันจะข้นกว่านี้
อืม
นะฮะอันนี้ผมก็แบ่งใส่ขวดมานะฮะ
อันนี้คือเราจะสาธิตค่ะ
เดี๋ยวผมจะสมมุติว่า ถ้วยอันนี้เป็นห้องเกียร์แล้วกันนะฮะผมจะเดี๋ยวจะทดลองให้ดู เป็นน้ำมันเกียร์ในท้องตลาดทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ เติมลงใส่ลงไปในห้องเกียร์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเอาตัวนี้แหละครับ ตัวนี้คือเขาตี ของแม่บ้านเขาใช้ในครัวนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาทำอะไรรู้ป่ะฮะ
เออเหมือนว่าตีแป้งอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ตีแป้งตีไข่ไก่
ค่ะตีไข่อืม
ครับนะฮะนะต้องต่อด้วยไก่ด้วยนะตีไข่ไก่นะครับ
ค่ะ
นะฮะคืออย่างนี้เปรียบเสมือนเฟืองเกียร์ที่มันประสานกันอยู่นะ
<laughs> เราเปรียบเหมือนเกียร์ที่อยู่ในรถเลยค่ะ
ครับ เหมือนเกียร์ที่อยู่ในรถนะครับเวลาทำงานมันก็ประสานกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะเอาจุ่มลงไปในเกียร์ในน้ำมันเกียร์ในห้องเกียร์
อืม ค่ะ
นะครับ อยากให้ ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับนะฮะ เวลาเกียร์เริ่มทำงานพอเราสตาร์ทเครื่องยนต์เกียร์ก็เริ่มหมุนพอเกียร์เริ่มหมุนเนี่ย ถ้ามาดู ตรงนี้แล้วจะเห็นเลยว่าตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นรูบุ๋มลงไป
อืม
น้ำมันมันจะถูกแกว่งไปอยู่รอบๆหมดเลยนะครับ
ใช่ เหล็กก็จะสัมผัสกับ
ใช่มันจะไปอยู่รอบๆหมดตรงกลางนี่จะเป็นรูบุ๋มลงไปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเกิดเป็นฟองอากาศ
ค่ะ
ฟองอากาศนี้จะทำให้เกิดเป็นแรงดัน pressure นะฮะ พอน้ำมันตรงกลางเหลือน้อย เวลาเราใช้รถไปนานๆความร้อนก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้
ค่ะ
นี่แหละคือปัญหาพอความร้อนสูงการสึกหรอต่างๆนะฮะของเหล็กเนื้อเหล็กเนื้อเฟืองเนี่ยมันก็จะสึกหรอไวขึ้น
ค่ะ
พอนานๆขึ้นพอสึกหรอมากๆก็จะเริ่มมีเสียงดังคือเสียงหอน
อืมอืม
ที่ เราเห็นกันทั่วไปพอเราจอดปั๊บ
ค่ะ
น้ำมันส่วนหนึ่งเวลาเราจอดนะมันก็ลงไปอยู่ใต้ห้องแข้งเครื่องคือห้องเกียร์มันจะหยดลงไปตรงนี้มันจะค่อยๆหยดจนกระทั่งถ้าน้ำมันเกียร์ทั่วไปนี่มันจะแห้งสนิทหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะปัญหาของเครื่องยนต์
คือก็เอาง่ายๆว่าหยดลงไปหมดอะ
หยดลงไปหมดปัญหาของเครื่องยนต์ก็คือเวลาครั้งแรกที่สตาร์ทเครื่องยนต์เหล็กต่อเหล็กจะมาสีกันก่อน
ค่ะ อืม
ตัวนี้แหละจะทำให้การสึกหรอมากที่สุดเลยตอนที่เริ่มสตาร์ทใหม่
ค่ะ
แม้แต่เครื่องยนต์ในลูกสูบก็เหมือนกัน
ค่ะ
แหวนลูกสูบกับผนังสูบเนี่ยจะสีกันโดยที่ไม่มีน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการสึกหรอจึงมากตอนเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เรายิ่งสตาร์ทบ่อยการสึกหรอยิ่งมากขึ้นแต่ถ้าเราใช้ AZ1 ตัวนี้คือในเครื่องยนต์นะครับพูดเครื่องยนต์ถ้าใช้ AZ1 เนี่ยผนังสูบเนี่ยจะมีน้ำมันเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อ่ะมันคือมันจะเคลือบอยู่แล้วทีนี้มาพูดถึงตัวเกียร์นี้อีกทีหนึ่ง
อืม
เวลาเราจอดแล้วสมมติว่าอ้าวเราไปทำธุระเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนจอดทิ้งไว้มันจะไม่มีน้ำมันเหลืออยู่ที่เฟืองเกียร์เลย
ค่ะ
พอเวลาเรามาสตาร์ทเนี่ยมันเหมือนเหล็กต่อเหล็กมาตีกันเลยนะครับ นะฮะมันจะไม่มีแต่ว่าเวลาสักพักหนึ่งอ่ะพอเราเริ่มเข้าเกียร์เริ่มออกรถเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นเหมือนอย่างเหมือนเก่าแล้วครับคือเวลาหมุนแล้วมันจะตีน้ำมันไปอยู่ข้างๆเหมือนเดิมนะครับมันจะตีกันแบบนี้ทีนี้เรามาดูว่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองเติม
ค่ะ ค่ะ
GZ1 เข้าไปดูแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
เราใส่เสริมไปได้เลยเหรอคะ
เติมได้เลยครับ
แล้วตัวนี้เป็นอะไรคะ
อ๋อตัวนี้ที่ผมใช้แล้ว
อืม อันนี้เราเปิดหลอดใหม่กันเลยเนาะ
เปิดใหม่เลย
ค่ะ
นี่ข้างใน มันมีที่ตัดเอาไม่เป็นไรฮะผมเติมอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อต้องตัด ค่ะ ค่ะ
ผมจะเติมลงไปในนี้เลย โอ้ยไม่มีฝาเลย
คือเวลาเราใช้เนี่ยก็คือว่าเติมทับกันไปได้เลยอย่างนี้นะคะ
เติมลงไปเลย มันจะเป็นใยเป็นใยนี่ฮะเป็นใยอย่างนี้นะครับ
อืมจะเหนียวเหนียวยืดยืดหน่อย
คุณสมบัติของเขา
ค่ะ
จะเป็นเนื้อเป็นใย นะฮะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูกันใหม่นะครับ กวนให้สักนิดนึงนะครับเพื่อคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ
ค่ะ
สมมุติพอเติมเข้าไปแล้วเช้าวันใหม่ผมจะเริ่มสตาร์ทเครื่องทันทีที่สตาร์ทเครื่องนะครับเฟืองมันก็จะเริ่มทำงานนะครับ แค่ผมสตาร์ทเบาๆเห็นไหมครับ
อ้าว
เห็นไหมครับมันจะห่อเกียร์ขึ้นมาหมดเลยแทนที่มันจะถูกเหวี่ยงออกไปข้างนอกมันจะห่อขึ้นมาหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับ
อ้าว ค่ะ โอ้แล้ว ไม่มีเสียงเลยนะคะสังเกตได้
นี่แหละครับ อย่างนี้เสียงจะเงียบหมดเลย
ค่ะ
จะเงียบเลยเห็นไหมฮะ
เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงดึงกันขึ้นมาได้คือหอม
ครับ ก็ เป็นเทคโนโลยีของเขา
โอ
นะฮะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
้ล้ำสมัยมากเลยนะคะที่เทียบกับตัวเก่าเนี่ยค่ะ
ใช่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ผมจะหมุนแรงยังไงมันก็ไม่ออกแล้วมันจะอยู่ที่เฟืองหมดเลยเวลาเราจอด
อ๋อ อ่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันจะไหลลงไปส่วนหนึ่งแต่มันก็เคลือบติดอยู่ตลอดเวลาเหมือนลูกปืนอย่างนี้เห็นไหมฮะ
เคลือบตลอดเวลาคือมันจะไม่ลง
มันยังเคลือบอยู่ตลอดเวลามันไม่ไปไหนเลยติดเนื้อเหล็กอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเหมือนกันนะมันจะเคลือบอยู่แบบนี้นะฮะ
อืม
นี่ครับมันจะเป็นยางเหนียวนะครับ
คุณผู้ชมสามารถดูได้เลยนะคะว่าเวลาที่เราเครื่องยนต์ติดสตาร์ทแล้วเนี่ยคือเกียร์มันจะแบบว่าเหมือนมีสารหล่อลื่นมาเคลือบไว้ตลอด
ครับ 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 ใช่มันเนี่ยนะฮะลองให้ใหม่นะครับเนี่ยผมแค่เบาๆเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อ
มันก็ขึ้นมาหมดแล้วนะฮะเนี่ยครับ มันจะไม่เหวี่ยงออกไปไหนแล้วมันจะเคลือบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้รถที่มีเสียงดังที่เฟืองมันห่างๆไปเนี่ยมันก็เงียบลงแล้วครับมันเหมือนกับถูกปิดหมดเลยอ่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เห็นไหมผมจะยังไงก็ได้เห็นไหม เนี่ยฮะ
ค่ะ
นี่ผมลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันก็ยังอยู่กับเฟืองแหละมันไม่ไปไหน
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าจอดเนี่ยจอดเป็นเดือนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มาสตาร์ทเมื่อไหร่มันก็เคลือบติดอยู่ตลอดเวลา
ก็ยังเคลือบติดอยู่อย่างนี้ ค่ะ มันก็เลยจะเหมือนว่าร่นเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มระยะเวลาการใช้งานของเกียร์กับเฟืองท้ายเราเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ใช่ยืดอายุนะฮะช่วยยืดอายุเฟือง
ได้นานขึ้นถูกต้องไหมคะ ยืดอายุค่ะ ค่ะ
กับลูกปืนพวกทุกชิ้นส่วนในห้องเกียร์ให้ได้ยืดอายุได้ยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ วันนี้คุณติ่งก็สาธิตกันไปให้เห็นแล้วว่าระหว่าง
นะฮะ ครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับ
น้ำมันกับที่ท้องตลาดเนี่ยกับตัว
ครับ
GZ1 ของเราเนี่ย
ครับ
มันต่างกันยังไง
ครับ
ค่ะแล้วคุณติ่งเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือฝากไว้กับท่านผู้ชมไหมคะเกี่ยวกับตัวนี้
ก็อยากจะสรุปแล้วกันนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ อารอนของเราเนี่ยทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ที่ Joy and Coin นี่นะฮะ กว่าจะเข้ามาได้นี่โอ้โหผม ต้องมาคุยกับบอสหรือท่านประธานดร.สมชายเนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
2-3 เดือนกว่าจะผ่านมาได้
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยสินค้าแต่ละตัวที่จะเข้ามาที่นี่ได้เนี่ยมันก็ต้อง test กันแล้ว test กันอีกนะครับ
ใช่คือว่าถ้าไม่ดีจริงคุณภาพไม่ดีจริงนี่
ไม่ได้เลย
จอยแอนคอยของเรานี่
ครับจะไม่ปล่อยเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านขอให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์อารอนของเราชุดนี้ที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยผ่านการ test ผ่านการทดลองมาหมดทุกอย่างแล้วขอให้มั่นใจได้เลยแม้แต่ท่านประธานเองท่านก็ยังยกนิ้วให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณติ่งมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าของเราหรือสนใจที่จะมาเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัท Joy and Coin ของเรานะคะก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์ call center ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ www.world-jc.com ค่ะและอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง INTV กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง